เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ จุดหนึ่งศูนย์สตางค์ เอาให้ครบ นะคะ อนุโมทนา ร่วมกันนะคะสาธุด้วยกันนะคะ หญิงก็ไม่รู้นะว่าทำไมทำไมหญิงอ่ะถึงได้มา ได้มาทำบุญที่นี่นะคะก็แต่ว่าอาจจะด้วยบุญสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะ และเนี่ยค่ะก็เป็นเก้าอี้ม้าหินที่หญิงเคยบริจาคเอาไว้น่าจะกี่ปีแล้วคะคุณ ประมาณสามปีนะคะ ก็รู้สึกดีใจนะที่เราบริจาคแล้วอะค่ะเขาได้ใช้งานจริงเนี่ยค่ะ นี่ค่ะก็เป็นเก้าอี้ที่หญิง ได้นำมาบริจาคให้นะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยน้องๆนะคะ ไม่มีที่นั่งพักกลางวันก็ต้องอาศัยแบบว่าอยู่ใต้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 อาคารใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูเขาเลยบอกว่าเออขอความอนุเคราะห์หน่อยอยากที่จะ อยากได้โต๊ะม้าหินนะคะเราก็ได้เอาไว้ตรงนี้นะคะโหก็ เห็นเขาได้ใช้งานจริงรู้สึกดีใจจังเลยค่ะ อันนี้เป็น เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ของหญิงเองนะวันนี้นำของมาร่วม โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีใจนะคะที่ทุกคนนะคะได้มีส่วนร่วมกับหญิงทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยก็ดีหรือว่าจะเป็นสิ่งของนะคะของกินของใช้ของเล่นนะคะขนมนะคะก็คือแล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนเลยนะคะโหยินดีมากเลย
นะมา มิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายังวิสุงรักนทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
สเกปัญจสหสีสมาธินานันตริกัญญมาวุสมาธินา
หนึ่งสองสาม อากาศพระ
ไม่สะดวกนั่ง
ทุกท่านพร้อมแล้วยกพานขึ้นจบครับ สาธุถวายพระเจ้าครับ
น้อมถวายแด่พระสงฆ์
นางรัตนานังอานุภา
หลวงพ่อคะ อ่าหลวงพ่อคะองค์คนนี้ด้วยค่ะ หลวงพ่อ หลวงพ่อคะคนนี้ขอด้ามเลยค่ะ ขอด้ามมา โอ้หลวงพ่อดูตั้งใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
ให้ให้หญิงบ้าง
ค่ะเบาๆนะคะ
เมื่อกี้บอกขอด้าม
อ๋อ
ปีหน้ามาใหม่
ค่ะคนนี้ด้วยค่ะอันนี้ผู้จัดการค่ะ อันนี้ขอสันบาทค่ะ
เอาเอาเหรอ
สันบาทเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นกองผ้าป่านะคะที่จัดมาอย่างสวยงามเลยนะคะยอดตอนนี้เนี่ยยังไม่นิ่งนะคะแต่ว่าเอ่อ ฮะเกือบเกือบสามแสนนะคะวูถือว่าเยอะมากเลยนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะแล้วก็อนุโมทนาบุญกับ กับหญิงด้วยนะเพราะว่ามีพี่ๆน้องๆนะคะผู้ใจบุญหลายๆท่านเลยนะคะที่ได้ร่วมบุญเข้ามา เอาอย่างนี้เลยนะหญิงปลาบปลื้มมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นบุญที่หญิงเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไป ขอร้อง แต่เป็นความสมัครใจจริงๆที่เขาเนี่ยอยากจะร่วมบุญกับเรามาในครั้งนี้ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะขอให้คุณมีความสุขมากๆค่ะ อันนี้นะคะเป็น น้องๆที่โรงเรียนที่นี่เราก็ไปช่วยขัดพื้นเหนื่อยไหม เหนื่อยนิดหน่อยนะอ่านี่นะป้าหญิงให้นะลูกอ่ะกินนมมา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับกินนมนะลูก น้ำใจนะคะที่น้องเขาเนี่ย ไปช่วยกวาดวิหาร
วนที่ไปต่อใหม่แล้วไปต่อใหม่
อ่า อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ผู้จัดการด้วยค่ะ วันนี้เนี่ยเครื่องเสียงพี่ๆเครื่องเสียงมานะอ่าให้พี่นะคะเป็นน้ำใจจากหนูนะคะใส่ใส่พานเหรอพี่โอ้ค่ะ ค่ะอนุโมทนาด้วยกันนะพี่นะขอให้งานเยอะๆนะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>